มื้อนี้ถือว่าเป็นมื้อสันวันดี ลูกเต้าลงมาหา ทั้งอาจารย์พยากสิกับทั้งกรุงเทพ ลูกแพร่ลูกปูอาจารย์หลอด มื้อนี้พ่อกสิพาสวดเสริมเพิ่มบารมี แหน่จักหน่อย เอาหนังสือมาเบิ่งบ่สวดหลายดอก บ่สวดหลาย ผู้หน้าก็สิไปตำ เบิ่งบ่เบิ่งก็ได้ดอก มันไม่ผิดกับพากันทักเอาเด้อ <laughs> แต่ว่าผู้บ่เบิ่ง คันเบิ่งแล้วมันหยามผู้หน้าน่ะคันเบิ่งหนังสือแล้วมันไปบ่ได้ คันอาตมาตะปากเลือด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 ไปโดนไปกันบ่พาว่าหลายดอกมื้อนี้นะ จัก20หน้ากระดาษก็พอละมั้ง
<laughs> สาธุค่ะ
หัวหน้าผู้ว่า โอ้บ่ไหวแนวนี้เพิ่นว่า เพิ่นบ่เคยนั่งสวดมนต์จักเอ้าเป็นอีหยังกล้องผู้นั้น
โอ้ย FC บ่หัวเสียบแล้วบ่ละปู
เอาร้อยพันแล้วอยู่เนี่ย
ปู่คือเบาขาโลที่อันลุงหน่วยให้มาใจ
ทางว่านั่นแหละแม่ก็เลยว่าบ่ทันได้เฮ็ดอีหยังอยู่มันมาคำเพิ่ง อาบน้ำอาบในรถอีหยังแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวตั้งไว้มุมไหนบุญนะตั้งไว้มุมนี้นะไว้ให้เห็นพี่เห็นน้อง ผู้ใดสวดผิดสวดถูกก็ว่ากันเอา ให้เบิ่งทั้งมุมทั้งนี้เด้อ ทั้งนี้ผู้นาคสินั่งถ้าจะเอากล้องหาผู้ใหญ่แล้ว ผู้นาคสิเอากล้องหาพี่น้องพ้องไป
โอ้ปู่ได้เปรียบ
ผู้ใดอยากเห็นปูใหญ่ก็มาทางเกตูเด้อจ้าเด้อกับเจ๊ใหญ่พารวย
<laughs>
ขอบคุณ FC 4,000 กว่าท่านนะคะเด้อโอ้ยสาธุสาธุค่ะ
Bluetooth mode. ภาษา4,000นี่6,000 7,000ยัง
มีแต่ช่องใหญ่ๆ มีแต่ช่องใหญ่ๆมีช่องผู้นาคผู้เดียวหน่อยก็มูที่สุด มีช่อง <laughs> หน่อยก็มูที่สุด
ผู้ใดเข้ามาแล้วกับพิมพ์คำว่าสาธุเด้อจ้าเด้อจังสิได้เปิดโชคเปิดลาภน้ำหมู่เด้อจ้าเด้อ
สาธุซื่อๆได้แล้ว 30% สาธุเอาเลยเด้อพี่น้องเด้อ
สาธุเอาเด้อค่ะเด้อ ตอนนี้
ปู่สิพาสวดมนต์สาธุเอาเด้อพี่น้องเด้อ
ทั้งนั้นจุดระเบิดลูกจุดแล้ว เอาถ้าผู้ใดฐานะอยู่ โอ้ถ้าอายุ เปิดไปเด้อ ปู่บ่มีตำราที่เอาถือว่าว่างไว้นี่กันหน่อยก็ได้มาให้ปู่จักกัน เอาว่างไว้เป็นพิธีซื่อ
พอทำทานบ่
ๆพอทำทา พอทำทา เอาให้แล้วเอาให้แล้ว ครับเดินทางปลอดภัยครับขอบคุณหลาย
เอาค่ะพี่น้อง FC ผู้ใดเข้ามาแล้วก็สาธุ
ครับ
นั่งโลดนั่งสบายโลดแล้วแม่น้อยสิจัดระเบียบเจ้าของดอก
อยู่ในพิธีนะคะ
มื้อนี้ก็เดินทางไป2มื้อแล้วผู้นาคว่าสิบ่ไปไสมื้อนี้ ก็ได้ไปคือเก่า เพราะว่าลูกเต้ามา เพราะว่าเมื่อวานนี่ไปทางอำเภอ ไปทางจังหวัดนครพนมแล้วก็มาอำเภอธาตุพนม สุดท้ายแล้วก็มาที่เตางอย สุดท้ายแล้วก็มาที่เตางอยเมื่อนี้ตั้งใจว่าสิพักผ่อนนี่ ก็บังเอิญว่าลูกมากอะว่าจะไปวัดป่าคำชน พ่อก็เลยได้หอบสังขารไป กลับมานอนเศร้าหาบเศร้าเฮยอยู่ แต่นอนเอนกายลงนอนแป๊บหนึ่งแต่ก็นอนบ่หลับดอก อาตมาพักซื้อพักร่างกาย นะพักให้มัน ชุ่มชื่นจังหน่อยนึงพอมีแห้งสู่ต่อ เพราะว่าปู่นาคบอกว่าเป็นพ่อคนมันเหนื่อยไม่ได้ ปู่สิเฮ็ดปู่สิทำไปจนกว่าว่าสังขารปู่สิล่วงโรยไปตามกาลเวลา นะปู่บอกแล้วว่าโรคภัยอย่ามาเบียดเบียนอย่ามาโรคฆ่าลูกพระธรรม นะ ขอให้อยู่ไปสืบไปต่อไปช่วยเหลือลูกเต้าเหล่าหลาน ชี้ทางให้คนที่ออกนอกลู่นอกทางให้กลับมาเข้าทาง โดยเฉพาะปู่นาคแล้วเป็นคนที่กตัญญูตั้งเพียรแพ่งหักหออันบ่พอแม่นี่มีแท้เหมือนผู้เดียวปู่นาคเป็นคนที่ สอนคนให้รู้จักกตัญญูบิดามารดา พ่อแม่ครูบาอาจารย์ตลอดถึงผู้มีพระคุณทั้งหลายนี่คือหลักๆของปู่นาค สโลแกนของปู่นาคสมัยตะกี้ตอนสมัยปู่ประพฤติปฏิบัติธรรมในคืออย่าขาวตั้งแต่ชุด ขอให้ใจบริสุทธิ์เหมือนชุดขาว อันนี้คือสโลแกนแล้วก็ธรรมอันแรกที่ปู่นาคได้ ปฏิบัติธรรมได้ ธรรมตัวนี้มันผุดขึ้นมาในหัวเพราะว่าพ่อแม่โพธิสัตว์กวนอิม
โอเค
เป็นคนบอกปู่นาค
ไม่บางใจ
สมัยฉันเจอยู่เป็นเวลา7 ปีฉันข้าวคาบเดียวเหมือนพระนั่งประพฤติปฏิบัติธรรม มือหนึ่งแล้วเพิ่นเอาพรมลงมาพรมเป็นพรมสีน้ำเงินนี้ มาให้ปู่นาคนั่ง เพิ่นก็โจมปู่นาคขึ้น แล้วเพิ่นก็บอกว่าลูกเอ้ย อย่าขาวตั้งแต่ชุดขอให้ใจบริสุทธิ์เหมือนชุดขาวนั่นละทำข้อแรกที่ปู่นาคได้ ได้เอามาสั่งสอนพี่น้องปองฝ่ายลูกหลานก็เลยว่าโอ้ เพิ่นก็เลยบอกว่าเปรียบเสมือนคนจะอยู่ในชุดอะไรก็แล้วแต่ ขอให้คุณถ้าคุณใจไม่ใสสะอาดไม่บริสุทธิ์แล้วต่อให้คุณใส่ชุดขาว หรือชุดฟอร์มชุดอะไรก็แล้วแต่นะถ้าคนเฮาบ่มีใจบริสุทธิ์ผุดพองแล้ว ต่อให้คุณมียศถาบรรดาศักดิ์มันก็เสื่อมลงคลายลง นะแต่ถ้าคุณทำดีแล้วต่อให้คุณเป็นมดเพชรหนึ่งคุณก็มีสง่ามีราศี นะเพราะฉะนั้นเราอยากให้ลูกให้หลานทั้งหลาย จงตั้งใจเอาทำเอาคุณงามความดีเนี่ยเวลามีแห้งอยู่ ผู้อิจฉานี่อิจฉาไม่อิจฉาคนที่มีบิดามีมารดาอยู่ด้วย พอไปยังปู่นาคเพิ่นไปเบิดแล้ว พอยังปู่นาคบ่มีเวลาที่จะได้พร่ำเพียรโดยเฉพาะพ่อเนี่ยอายุ25 ปีปู่นาคเสียบิดาไป ครับเสียพ่อไปเจ้าของยังไปล่ำร้องล่ำทำเพลงโอ้เซี่ยวอยู่คน ไปจากฟ้าจากแดนอย่างมีแม่เหลือแม่จังค่อยได้เพี้ยนแพ่งหาเขา นะแต่ปนันกับวิบากกรรมของปู่นาคบ่มีโอกาสที่จะได้ดูแลให้น้องสาวดูแลส่งแต่เงินให้
สาธุสาธุจ้า
บ่ไปอย่างคำบ่มาหาเงินหาทองหาคำกับสิบ่มีครอบครัวกับสิบ่มีอยู่มีกิน นะเพราะฉะนั้นแล้วบัดนี้ปู่นาค มาประพฤติปฏิบัติธรรม ตรงตั้งต่อองค์พระพุทธสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วปู่นาคว่าต่อไปนี้ปู่นาคจะไม่ทำในสิ่งที่มันออกนอกลู่นอกทางจะไม่ช่วยเหลือสิ่งต่างๆที่ปู่นาคเคยลั่นปากกับบิดามารดาไว้ว่า ต่อไปนี้สินั่งสวดมนต์ไหว้พระซอยเหลือคน ทำให้บุคคลนั้นมีความเมตตา ทำให้บุคคลนั้นมีความรักมีความปราณีเกิดสง่าราศีภายในร่างกายตนตัว ของลูกของหลานผู้ลังคนดวงภาพอาจภาพอับเฉา นะเฮ็ดอิหยังก็บ่ขึ้นทำอิหยังก็บ่ขึ้นหากินก็บ่ขึ้นบ่เกิน พอมาหาปู่นาคแล้ว ทำตามพิธีที่ปู่นาคบอกเขาอยู่เย็นเป็นสุข เขาทำมาหากินขึ้นเกินเบิดทุกผู้ทุกคน เขาก็บ่ลืมพ่อลืมแม่บ่ลืมพ่อแม่ครูบาอาจารย์ นะ คันคุณลืมพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะเปรียบเสมือนหมอลำคนว่านั่นนะลำได้ก็บ่ดีดีได้ก็บ่ดังดังได้ก็บ่โดน เด้อพี่น้องปองไปเอ้าบัดนี้เฮาก็หันหน้าเข้ามาทางสวดมนต์ไหว้พระ <coughs> คันเว้าละยาวที่ปู่นาค คันเว้าละยาว อ่ะพร้อมแล้วกราบ อ่ะบอกน้ำคนพอเด้อ นิสวาท
นิสวาท
อัสวาท
อัสวาท
ปัสสวาท
ปัสสวาท
พระสูตร
พระสูตร
พระวินัย
พระวินัย
พระอภิธรรมเจ้าเจ็ดคัมภีร์
พระอภิธรรมเก้าเจ็ดคัมภีร์
จงมาเป็น
จงมาเป็น
ที่พึ่งที่ตั้ง
ที่พึ่งที่ตั้ง
แก่พวกข้าพเจ้า
แก่พวกข้าพเจ้า
พวกข้าพเจ้า
พวกข้าพเจ้า
ไม่เที่ยง
ไม่เที่ยง
ว่าจะตาย
ว่าจะตาย
บ่ได้มาไหว้พระ
บ่ได้มาไหว้พระ
ณที่นี้
ณที่นี้
สโหมติด
สโหมติด
โอมสิทธิ์โอมทรง
โอมสิทธิ์โอมทรง
สิทธิ์บ่ได้ทรงอาจ
สิทธิ์บ่ได้ทรงอาจ
สิทธิ์บ่ได้ประมาทคู่
สิทธิ์บ่ได้ประมาทคู่
เห็นห้อยพอกะก้มดู
เห็นห้อยพอกะก้ม
เห็นห้อยครูกะก้มกราบ
เห็นห้อยครูกะก้มกราบ
ครูอาบใต้
ครูอาบใต้
สิทธิ์บ่ได้อาบเหนือ
สิทธิ์บ่ได้อาบเหนือ
สิทธิ์นำพอ
สิทธิ์นำพอ
กอนำคู่
กอนำคู่
คู่บอกคู่
คู่บอกคู่
คู่เทียนขันหา
คู่เทียนขันหา
คู่เทียนขันแปด
คู่เทียนขันแปด
บูชาพระเจ้า
บูชาพระเจ้า
ขอให้แข็งดังหินผา
ขอให้แข็งดังหินผา
ขอให้คมดัง
ขอให้คมดัง
คมมีดคมพร้า
คมมีดคมพร้า
ขอให้กล้าดังตะวัน
ขอให้กล้าดังตะวัน
โอมสโหมติด
โอมสโหมติด
ให้ย่อมือไว้เด้อเอาสาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะแก้วอะเป็นที่เพิงพันเตหมายเพิงเจ้าคุณแก้วหน่วยสามขอให้เวลาให้กว่านี้เสียหายหลีกจะได้มาอยู่ข้างคิงเจ้าดังใด อันว่าตนตัวเจ้าเป็นสามดวงประทีปจิตใจขอให้เป็นดังน้ำมันไตหงเฮือง เกษาผมเกศเก้าดังดอกมาลาทัดสามือสิเปรียนกระดังเทียนตั้งไตหูสองกำขอบูชาพุทธบาทขอให้เป็นดังขตอกดอกแก้วนางฟ้าวานลงจักคู่แก้วตาเหี้ยมสองหน่วยขอให้เป็นดังประทูปประทีปใจบูชาแก้วยอดคุณในถอนสาธุเด้ออันว่าโทโสหายโลโภปิตุการก็ดีแล้วจะได้มาเกี่ยวของในเนื้อแห่งเหี้ยมโจร่างพร้อมกำบังหลายสิ่งจะได้มาเกี่ยวของพวกผู้ขาประสงค์ตั้งต่อบุญสิทธิลาโภพร้อมใช้โยดวงประเสริฐมั่งคละเนิดลำพวกขน้อยอยู่เกษมอายุวันนะสุขะพละพร้อมใช้โยด้วยหญิงคอยมาเสถียรอยู่ดังในเนื้อแห่งคิงก็ขาเถิดสาธุเด้อพวกข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายเก็บดอกไม้ลีลา มาสมมาคุณครูบาอาจารย์สัมภูเป็นเข้าหวังว่าได้เว้าโกดโกธาเที่ยวไปมาบ่คองย่องยังยื้อจนหัวตกใจกลัวและสะท้านย่านใจสั่นได้ลงผิดหวังว่ามีคำผิดอันบ่ชอบขอให้คุณครูบาอาจารย์เจ้ากระทรงทำหมายโทษขอให้ลุปะโทษให้เว้นห้อยห้าประการนิพพานสาธุเอาอิมีนาถวายดอกไม้เทียนธูปพร้อมกัน อิมินาสการเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตบุพพาภาคณมะกลังกะโลมาเส นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะหันธรรมยังพุทธานุสตินายังกโรมาเส ตังโคปนะภะคะวันตังเอวังกัลยาโนอิติสัทโธอาภุคโต เอติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ เวชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิโต อนุตตรโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ หันธรรมยังพุทธาภิกิติงกโรมาเส พุทธวารหันตวรตาริคุณาภิยโต สุทธาภิยานกรุณาหิสมาคตโต โอเทสิโยสุสนตังกมรังวสุโล วันทามหังตมนรังศิรสาสินินทัง พุทโธโยสัพพปานินังสรณังเขมมุตตมัง ปะธมานุสติทานังวันทามิตังสิเลนะหัง พุทธัสสะหัสมิทาโสวะ พุทโธเมสามิกิสโล พุทโธทุกขาสขตาจาวิทาตาจหิตสเม พุทธัสสะหังนิยาเทมิสาริรันชีวิตันจิตัง วันทันโตหังกริสามิพุทธเสวสุโพธิตัง นัตถิเมสรณังอาญญังพุทโธเมสรณังวลัง เอเตนะสาชวาเชนะวัฏเทยังสัตถุสาสเน พุทธังเมวันธมานีนะยังปุญญังปสุตังอิทะ สัพเพปิอันตรายาเมมาเหสุงตัสสะเตสะชา กายเนวาจายวเจตสวาพุทเทกุกมังปะกตังมยายังพุทโธปฏิคันหาตุอาจยันตังกาลันตะเลสังวริตุงวพุทเท หันธรรมยังธรรมานุสตินยังกโรมาเสสวาคาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนายิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยอิติ หันธรรมยังธรรมาภิกิติงกโรมาเสสวาคาตตาริคุณาโยขวเสนะเสยโย โยมะคะปะกะปริยติวิโมขาเพโท ธัมโมกุโลกปัตนาตถทาริทาเร วันทามหังตมหารังวรธรรมเมตัง โมโยสัพพปานินังสรณังเขมามุตตมัง ทุติยานุสตินทานังวันทามิตังสิเลนะหัง ธัมมัสสะหัสสมิทาโสวะ ธัมโมเมสามิกิสโล ธัมโมทุกขาสขตาจาวิทาตาจหิตัสเม ธัมมัสสะหังอนิยาเทมิสาริรันชีวิตันจิตัง วันทันโตหังจริสามิธัมมาเสวสุธัมมตัง นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวลัง เอเตนะสัจวัชเชนะวัฏเทยังสัตตุสาสเน ธัมมังเมวันธมานีนะ ยังปุญญังปสุตังอิทา สัพเพปิอันตรายาเมมาเหสุงตัสสะเตสะชา กายเนวาจายวเจตสวาธัมเมกุกมังปะกตังมยายังธัมโมปฏิคันหาตุอัจจยันตังการันตเรสังวริตุงวัฏเม หันธรรมยังสังขานุสตินยังกโรมาเส สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจตาริปุริสายุคานิหัตถาปุริสาบุครา เยสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชริกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติ หันธรรมยังสังฆาภิกิติงกโรมาเส สัทธัมมาโชสุปฏิปฏิคุณาภิยุตโต โยธาภิโทอริยปุคาราสังฆเสโท ศีลาธิธรรมปวราชยกายกิโต วันทามหังตมริยานคนังสุสุตัง สังโฆโยสัพพปานินังสรณังเขมามุตตมัง ตาติยานุสตินทานังวันทามิตังสีเลนะหัง สังฆัสสาหัสมิทาโสวะ สังโฆเมสามิเกสโล สังโฆทุกขาสขตาจาวิทาตาจหิตสเม สังฆัสสาหังอนิยาเทมิ สาริรัญชีวิตัญจิตัง วันทันโตหัง อาจาริสามิ สังฆัสโส ปะฏิปันนะตัง นัตถิเม สะระณัง อัญญัง สังโฆ เม สะระณัง วะรัง เอเตนะ สัจจะวัชเชนะ วัฑเทยยัง สัตถุ สาสะเน สังฆัง เม วันทะมาเนนะ ยัง ปุญญัง ปะสุตัง อิธะ สัพเพปิ อันตะรายา เม มะเหสุง ตัสสะ เตชะสา กาเยนะ วาจายะ วะ เจตะสา วา สังเฆ กุกัมมัง ปะกะตัง มะยา ยัง สังโฆ ปะฏิคคัณหาตุ อัจจะยันตัง กาลันตะเร สังวะริตุง วะ สังเฆ หันทะ มะยัง อตีตะปัจจะเวกขะณะปาฐัง ภะณามะเส อัชชะ มะยะ อัปปัจจะเวกขิตวา ยัง จีวะรัง ปะริภุตัง ตัง ยาวะเทวะ สีตัสสะ ปะฏิฆาตายะ อุณณัสสะ ปะฏิฆาตายะ ดังสะมะกัสสะ วาตะสะปะสีลิงสะปะสัมผัสสานัง ปะฏิฆาตายะ ยาวะเทวะ หิริโกปีนะปะฏิจฉาทะนะทัง อัชชะ มะยะ อัปปัจจะเวกขิตวา โย ปิณฑะปาโต อะปะริภุโต โส ยาวะเทวะ อุปปันนานัง เวยยาพาธิกานัง เวทนานัง ปะฏิฆาตายะ อัพยาปัชฌาปะระมัตตายาติ อัชชะ มะยะ อัปปัจจะเวกขิตวา ยัง เสนาสะนัง ปะริภุตัง ตัง ยาวะเทวะ สีตัสสะ ปะฏิฆาตายะ อุณณัสสะ ปะฏิฆาตายะ ดังสะมะกัสสะ วาตะสะปะสีลิงสะปะสัมผัสสานัง ปะฏิฆาตายะ ยาวะเทวะ อุตุปาริสสยวิโนทานัง ปะริสัลลานาลามัตถัง อัชชะ มะยะ อัปปัจจะเวกขิตวา โย กิลานาปัญจยาเภสัชชาปะริคคาโร ปะริภุโต โส ยาวะเทวะ อุปปันนานัง เวยยาพาธิกานัง เวทนานัง ปะฏิฆาตายะ อัพยาปัชฌาปะระมัตตายาติ อะหัง สุขิโต โหมิ นิททุกโข โหมิ อะเวโร โหมิ อัพยาปัชโฌ โหมิ อะนีโฆ โหมิ สุขี อัตตานัง ปะริหะรามิ สัพเพ สัตตา สุขิตา โหนตุ สัพเพ สัตตา อะเวรา โหนตุ สัพเพ สัตตา อัพยาปัชฌา โหนตุ สัพเพ สัตตา อะนีฆา โหนตุ สัพเพ สัตตา สุขี อัตตานัง ปะริหะรันตุ สัพเพ สัตตา สัพพะทุกขา ปะมุญจันตุ สัพเพ สัตตา ลัทธาสัมปะติโต มา วิคัจฉันตุ สัพเพ สัตตา กัมมัสสกา กัมมะทายาทา กัมมะโยนิ กัมมะพันธุ กัมมะปะฏิสรณา ยังกัมมังกริสันติกัลยาณังวาปาปะกังวาตัสสะดายดาภาวิสันติ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธบูชาครูธรรมบูชาครูสังฆบูชาครูพุทธบูชาคุณธรรมธรรมบูชาคุณธรรมสังฆบูชาคุณธรรมปันทิตวาสัพพพุทธานังสัพพคุณเมสินังปาเทจะอาจาริยสัพพทังมาขานาทัสนังภูเมสุเจวะสกเขสุพรหมเทเวมหิติเกกาหามิปิภริกมังสัทธายะพุทธศาสเนสัพเพปิอันตรายาเมมาเหสุงตัสสะเตสสาสิทธิกิจจังสิทธิกมังสัพพสิทธิภวันตุเมพุทธกรวตาธรรมกรวตาสังฆกรวตา บิดามารดาคารวตาอาจาริยคารวตาพุทธังอรธนานังธัมมังอรธนานังสังฆังอรธนานังพุทธังปสิทธิเมธัมมังปสิทธิเมสังฆังปสิทธิเมพุทโธธัมโมสังโฆ สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิการิยายตถาคโตสิทธิเตโชชโยนิจังสิทธิลาโภนิรันตรังสิทธิพุทธังสิทธิธัมมังสิทธิสังฆังสารพัดสิทธิภวันตุเมอังอาสาสิทธิลาโภมหาโภโคมหาเตโชมหาปัญโยปิโยนาคาคันธปริตังปิยังมะมะนะชาริติ สามันตาจักวาเลสุงอัตรากชันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชาสาสุนันโตสักขโมคทังสักเคกาเมจารูเปสิริสิขรตเตจันตริเควิมาเน ทิเประเทจะคาเมตรุวนาคาเนเคหวัตุมหิเขเต ภูมาจยันตุเทวาชรธรวิสเมยคาคันทัพพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิระวรวจนังสาทาวเมสุนันตุ พุทธทัสนกาโลอายัมปทันตาธัมมสวนกาโลอายัมปทันตาสังฆปายรุปัสนกาโล อายัมปทันตาสาธุสาธุสาธุ10 นิ้วของข้าพระพุทธเจ้าพราหมณ์เทพชยาพระพุทธธรรมจะขอกราบไหว้วันทานมัสการขอสรรเสริญและอัญเชิญคุณพระบิดา21คุณพระมารดา12คุณพระโพธิศพ39คุณพระพุทธเจ้า56คุณพระธรรมเจ้า48คุณพระสงฆ์เจ้า14คุณครูอาจารย์10คุณพระกรรมฐาน8คุณพระคงคา2คุณธรณี21คุณ6คุณลม7คุณอากาศ4คุณอสร41คุณอัครา33คุณนิสวาคุณอสวาคุณปัสสวาคุณแก้วสามประการคุณศีล5คุณศีล8คุณ10เสียง